สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่วง HAMEI UNBOX นะคะ วันนี้นะคะจะไม่ใช่เป็น unbox กล่องสุ่มของเล่นนะคะ จะเป็น unbox กล่องสุ่มอาหาร ซึ่งอาหารที่เราจะกินในวันนี้ก็คือซูชิ จากร้านอลังการซูชินะคะ เดี๋ยวเราเริ่มสั่งกันเลยนะคะ เราก็จะ search ในแอป สั่งอาหาร Delivery นะคะ เราก็จะเข้าไปที่พิมพ์ว่ากล่องสุ่ม แล้วก็ หาร้านเขานะคะ แล้วเราก็จะเลือกในราคา 399 บาท พอเราเลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเสียค่าส่งด้วย 13 บาท เดี๋ยวเราไปรอรับอาหารเลยค่ะจริง อาหารของเราก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลย ว่าจะมีอะไรบ้าง หนักมากเลยค่ะ กล่องเหมือนกล่องพิซซ่าเลยนะคะ จะไม่เห็นด้านในว่ามีอะไรบ้าง เขาก็จะ แถมเป็นโชยุนะคะ แล้วก็ตะเกียบ แล้วก็เป็นเมนูของที่ร้าน น่าจะนะคะ เป็นเมนูของที่ร้าน แล้วก็ ที่สั่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะคะ เขาจะแพ็คมาอย่างดีมากเลยค่ะ ติด4มุมเลยนะคะ พร้อมไหมคะทุกคน แอบหนักข้างหนึ่ง ชื่อดึง ชื่อดึง นี่นะคะ กล่องสุ่มซูชิของเราในราคา 399 บาท ทั้งหมดมีซูชิทั้งหมด 2 4 20 ชิ้นนะคะ 20 คำ แล้วก็เป็นทาโกยากิอีก 12 ลูกนะคะ ซูชิก็จะมีพวกเป็นแคลิฟอร์เนียนะคะ แล้วก็เป็นแบบพวกยำต่างๆ แซลมอนนะคะ แล้วก็เป็นปลาซาบะดอง แล้วก็ ปลาหมึกซาซิมินะคะ ค่ะ กล่องสุ่มเนี้ยคุ้มค่ามากเลยนะทุกคน เพราะว่าปกตินะคะ ทาโกยากิอ่ะ 6 ลูก 99 บาทนะคะ อันนี้มันทั้งหมด 12 ลูกก็ตีไป 200 เนาะ เพราะว่ามัน 12 ลูกนะคะ แล้วก็ซูชิเนี่ยมันจะมีหลายราคา มันจะมีตั้งแต่ 15 บาทถึง 30 บาทนะคะ แต่ก็ตีไปคร่าวๆประมาณชิ้นละ 20 เนาะ ก็ประมาณ 400 ถ้า 2 อย่างนี้ถ้าไม่ได้สั่งกล่องสุ่มก็จะอยู่ในราคา 600 บาทประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้เราซื้อมาในราคา 399 บาทก็คุ้มค่านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยนะคะ
แกะโชยุก่อน โอเค ขอเติมความซ่านิดนึง สดชื่นมากเราจะเริ่มกินทาโกยากิก่อนนะคะเราจะมาดูว่าจะมีไส้อะไรบ้างโรยสาหร่ายก่อนนะคะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะอันนี้ก็จะเป็นซอส อันนี้ก็จะเป็นมายองเนสนะคะ แล้วก็จะ เริ่มกินแล้วนะคะ เหมือนไม่เจอไส้ <laughs> เหมือนมีแต่แป้ง ต่อไปเป็นซูชิแล้วกันนะคะ เอาเป็นปูอัด แบบธรรมดา แต่ก็คำใหญ่นะทุกคน ใหญ่มาก ใหญ่แบบใหญ่ไม่ไหว เราจะแบ่งข้าวออกนิดนึงนะคะ เพราะว่า มันแน่น อร่อยมาก แล้วก็เบสิกทั่วไป ไม่ต่างจากร้านอื่น แต่ถามถึงความคุ้มคุ้มมากนะคะ เดี๋ยวเราจะกินทาโกยากิอีกหนึ่งลูก ไปเลยค่ะ โอ้ น่าจะเป็นปลาหมึกอะค่ะเนี่ย อร่อยค่ะ ดื่มน้ำนิดนึง <laughs> เดี๋ยวเป็นกินเป็นไข่กุ้งนะคะ ไข่กุ้งอีกสักคำละกัน แต่แน่นมาก อร่อยมากทุกคน
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับคลิปอาหารกล่องสุ่มซูชินะคะในราคา 399 บาทค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะจะเป็นกล่องสุ่มอาหารแบบไหนหรือว่าเพื่อนๆคนไหนมีคำแนะนำนะคะคอมเมนต์บอกใต้ล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่นะคะ